สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็ ผีเสื้อนะครับก็ เราบอกว่าไอ้มาคอมือเราก็ปรับลง YouTube มันก็มาเกาะไอ้ มันจะมีพลังแสงพลังไฟฟ้านะครับเดี๋ยวแต่ว่ามันเหมือนมันปิดลมพัดกัน ก็เดี๋ยวเปิดอะไร พลังงานไฟฟ้า เปิดให้เพื่อนๆเลยก่อน เปิดแล้ว พลังงานไฟฟ้า ในการนั้นกระโจกกระตั้งแต่เลย โจกระถางประหยัดน้ำ สอนออนไลน์100 บาทเรียนรู้ได้นะครับผม เพราะว่าพอเราบอกว่า เราไม่ทำไรก็มันมาเล่นเองเลยคือมันเล่นไม่ยอมเลิกแล้ว เอาโจพลังงานไฟฟ้าเปิดเลย พลังงานไฟฟ้า ช็อตไหมวะ อู้ช็อตนี่ว่า วิดีโอตัวก่อนของผมประมาณสักปีนะครับ ก็มีมาเล่งตัวนี้มา ถึงการนี้ก็ประมาณปีนึงก็มันก็กลับมาแล้วแต่คนละตัวแล้วแหละนะว่า ก็มันจะมีแสง มันจะมีแสงเหมือนไฟฟ้านะครับมีพลังงานไฟฟ้า มันจะโจ้ขึ้นมาที่ การนักเอกของแสงเป็นบางมุมกล้อง การนี้มันก็กลับมาเล่นกับเรา ก็ตีนิ้ว เอามาก็ตีแค่นะ เอาโจ้พลังงานไฟฟ้าเปิดๆเลยพลังงานไฟฟ้า เอาโจ้พลังงานโจ้พลังงาน โจ้ขึ้นไป เอ็นพลังงานไหม โจ้พลังงานเลย ขอแต่นิ้ว นี่คือการสื่อสาร การสื่อสารของแมลงเราบอกว่าเราไม่ทำลายมันก็ มาโกเรามาก็ปราบได้ เราก็ปราบว่า เอามาทำคลิปลง YouTube เราบอกว่าไม่ทำลายก็คือ เราจะให้มันเกาะ จะบอกว่าเราก็ปรับ เอาวิดีโอลง YouTube กามันก็มาเกาะมือให้นะครับแต่เราต้องใช้พลังจิตแบบบริสุทธิ์ บอกว่าเราก็ปรับก็คือเราไม่ทำร้ายนะมาเกาะที่มือเรา นี่ก็เราบอกว่าไอ้มาเกาะที่มือมันก็มา เกาะไอ้ เลยเกาะเลย เอาช่วยพลังงานไฟฟ้าช่วยพลังงานไฟฟ้า พลังงานไฟฟ้า มีพลังงานไฟฟ้าไหม เอามือลงต่ำไปตามมันจะเห็น ปักขึ้นมาหน้ามุมเอ๊ะ